รู้สึกยังไงเมื่อซินเน็กประเทศไทยออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ 20 ใบเทามีทอน สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เข้าสู่เช้าวันใหม่วันที่ 12 มิถุนายนแล้วนะครับตอนที่ผมกำลังบันทึกคลิปนี้อยู่ก็เป็นเวลาประมาณตีสองนะครับตีสองก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องเกมเมอร์บางคนที่กำลังเล่นตัวเกมบนตัวแพลตฟอร์มอย่าง Switch 1 หรือ Switch 2 ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาของวันก่อนนะครับเตรียมพร้อมจะเข้านอนและบังเอิญนะครับอาจจะมาเจอผมเองนะครับที่ไม่รู้ว่ามันคือใครนะครับเอามาพูดเกี่ยวกับ Nintendo Switch อยู่นะครับหรือบางคนก็เตรียมที่จะพร้อมกับการทำงานเช้าวันใหม่แล้วนะครับเพราะผมกว่าจะ ตัดต่อหรือว่าอัปโหลดตัวคลิปนี้เสร็จผมเองก็คาดว่าน่าจะสักประมาณตีสามได้นะครับตีสามหน่อยๆก็เรียกว่าเป็นเช้าวันใหม่ชัดเจนแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์ที่เข้ามารับชมตัวคลิปนี้ทุกท่านนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็เรียกว่าเมื่อวานนี้แล้วนะครับต้องเป็นเมื่อวานเพราะว่าผมกว่าจะมาถึงบ้านเนี่ยก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะมาลุยกันต่อเลยก็ผมเองก็เมื่อวานผมลงพื้นที่ ไปโซนแถวสยามเช่นเดิม นะครับก็เป็นการลงพื้นที่ดูสถานการณ์ต่างๆในด้านวงการวิดีโอเกมนะครับเหมือนกับทุกๆสัปดาห์นะครับที่ผมลงพื้นที่แล้วก็ได้เห็นตัวข้อมูลนะครับเด้งขึ้นมานะครับในทางฟีดทางโซเชียลต่างๆนะครับก็เรียกว่าทางซินเน็กประเทศไทยได้ออกมาแถลงการนะครับกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเมื่อช่วงวันก่อนนะครับที่เรียกว่ามันมีการเผยแพร่ออกไปแล้วก็มีการพูดคุยเป็นวงกว้างนะครับกับเหล่าสังคมของวงการวิดีโอเกมในบ้านเรานะครับรวมจนถึงทางช่อง aconztv ด้วยนี่แหละนะครับที่ผมเองก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับกับความรู้สึกในตัวโพสต์นั้นไปแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นล้นหลามมากเลยทีเดียว นะครับก็เรียกว่าเป็นการแก้ไขหรือว่าเป็นการปรับปรุงนะครับสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไปได้แบบนี้เลย ยกนิ้วให้นะครับเยี่ยม นะครับแล้วก็ดูแล้ว มืออาชีพเลย นะกับสิ่งที่พวกเขา ได้ออกมาโพสต์นะครับกับตัว feedback ต่างๆที่พวกเราเองได้ส่งสารไปให้พวกเขาได้รับรู้กับโพสต์นั้น นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกมา แล้วก็มีการ action ได้อย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วเลยแหละนะครับรวดเร็วมากเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ชัดเจนแล้วก็มีตัวข้อมูลต่างๆออกมาเพิ่มเติมด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายต่างๆว่าสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับรวมไปจนถึงในเรื่องของการเปิด รับ pre-order นะครับเปิด pre-order นะครับก่อนวันวางจำหน่าย นะครับขั้นตอนต่างๆรวมไปจนถึง โปรโมชั่นต่างๆและสิ่งที่หลายๆคนโล่งอกมากเลยนั่นก็คือในเรื่องของตัวราคา นะครับที่มีการประกาศออกมาได้สักทีนะครับที่หลายๆคนก็โล่งใจว่ามันไม่ใช่เป็นราคาของตัวเครื่องเปล่าๆนะครับกับไอตัว 19,000 กว่าบาทนั่นแหละนะครับก็เป็นตัวพร้อมกับตัวเกม Mario Kart ตัว Bundle นะครับภาค World นะครับที่ราคา 19,800 บาท และราคาที่ถูกลงมา 2,000 บาทนั้นก็จะเป็นตัวเครื่องเปล่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกมเมอร์หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะพออกพอใจกับราคาในช่วงประมาณนี้นะครับแต่ก็บางคนก็ยังมีความคิดรู้สึกว่ามันก็ยังแพงไปบ้างนะครับแต่ถ้าลองดูภาพรวม นะครับก็เรียกว่าเป็นราคาที่เกาะกลุ่ม กันหลายๆประเทศนะครับที่ทาง Nintendo เองเข้าไปทำการตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับผมเองก็ถือว่ารับได้นะครับรับได้แล้วก็ตัวแถลงการตรงส่วนนั้นที่ทาง Synnex ประเทศไทยเองออกมาขอโทษนะครับก็ทำให้ผมเองก็ได้รับรู้นะครับว่าสิ่งที่พวกเราเข้ามาแสดงความคิดเห็น ก็เขาเองรับฟัง นะครับและพร้อมที่จะปรับปรุง นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ไครซิส ที่องค์กรอย่าง Synnex เองนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่พวกเขาเองได้ต้อนรับเลย นะครับต้อนรับสำหรับแฟนๆปูนินนะครับที่ <laughs> เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบถล่มทลายนะครับแต่ถ้ามองนะครับ มันก็เป็นจะมองว่ามันเป็นการพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้เหมือนกัน นะครับก็ได้เหมือนกันเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเพื่อนๆอยู่ใน องค์กรแล้วมีเหตุการณ์แบบไครซิสแบบนี้นะครับเกิดขึ้นที่อาจจะส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของตัวแบรนด์ นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกบริษัทแทบจะต้องเจอนะครับต้องเจอ ถ้ามองว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นมันก็ใช่ นะครับมันก็ใช่แต่ถ้ามองว่าเฮ้ยในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ มีสิ่งที่มันดีๆเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะอะไรล่ะทำไมผมมองแบบนั้น <laughs> อันนี้นะครับเพราะผมก็อยากจะให้ทาง Synnex ประเทศไทยเนี่ย ดูกับคอมเมนต์ต่างๆการแสดงความคิดเห็นต่างๆไม่เฉพาะเพียงแค่บนตัวโพสต์ของทาง Synnex เท่านั้นนะครับ ดูนะครับ กับสื่อต่างๆที่เอาตัวโพสต์นั้นไปพูดคุย มันคือข้อมูลชั้นดี นะครับที่จะทำให้เหล่าทีมงานนะครับของทาง Synnex ประเทศไทยที่ดูแลตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ของ Nintendo นั้น ได้รับรู้ถึงอุปนิสัย ใจคอ ของเหล่าแฟนๆปูนิน ได้แบบก้าวกระโดดเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอการแสดงความคิดเห็นแบบสแกน QR Code นะครับเพราะสิ่งเหล่านั้นแหละมันกลั่นออกมาจากความรู้สึกมาจากใจของแฟนๆปูนิน นะครับแต่เราตัดบางส่วนที่มันแสดงในเรื่องของตัวอารมณ์หรือว่าข้อความที่มันดูแล้ว ไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับในตรงส่วนนั้นออก แต่ถ้าเราลองมองไปดูลึกๆนะครับกับการแสดงความคิดเห็นต่างๆโอ้โห เรียกว่ามันสามารถแบ่ง ออกมา ได้แบบ หลากหลายรูปแบบ นะครับสิ่งที่คุณเองจะได้รู้อุปนิสัยนะครับว่า แฟนๆของปูนินเนี่ยเขามีอุปนิสัยความรู้สึก ชอบไม่ชอบอะไร แต่อันนี้อาจจะต้องมีการคัดกรองนะครับ และข้อมูลมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเยอะมากเลยจริงๆนะครับและผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นการแสดงความคิดเห็นเนี่ย ที่ทำให้ทาง Synnex เนี่ยได้รับ feedback ในลักษณะแบบนี้ มากที่สุด ตั้งแต่ทาง Synnex ประเทศไทยนั้นมีสื่อโซเชียลเลยหรือเปล่า นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็กล้าที่จะเริ่มพูดได้แล้วนะว่าในโพสต์ก่อนหน้านั้นที่ผมพูดในเรื่องของตัวเหตุการณ์ครั้งนั้น น่าจะเป็นโพสต์ที่มีการแสดงความคิดเห็นมากที่สุด ตั้งแต่ผมทำคลิป YouTube มาเลย ในช่องผมนะ ซึ่งถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้อยมากแทบจะไม่ได้บ่อย และอันนี้แหละนะครับผมก็อยากจะให้ทาง Synnex ได้รับรู้นะครับว่าเหล่าพี่น้องเกมเมอร์เนี่ยเขาชอบไม่ชอบอะไร นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้แบบสะกิดต่อมนิดนึงแล้วกัน นะครับเรียกว่าถ้าเข้าไปอ่าน จะเห็นในเรื่องของตัวราคา นี่แหละ นะครับ ที่มันค่อนข้างที่จะมีปัญหากันหน่อย กับในทางฝั่งพี่น้องเกมเมอร์ นะครับอย่าไปมองว่าโอ้โหสินค้าแบบนี้ พี่น้องเกมเมอร์นะครับชอบยังไงก็ชอบก็ซื้อ นะครับ ขนาด PlayStation 5 นะครับ เครื่อง resale กัน อัพกันไปแบบ 3-4 หมื่น ยังซื้อกันแบบกระหน่ำต่อคิวซื้อนะครับโอ้โห คนไทยเนี่ยชอบเล่นเกมมาก ก็ไม่น่าจะมีปัญหากับการตั้งราคา แต่กับตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นไงครับถ้าลองมาดู พูดในเรื่องของตัวราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ใช่ไหมครับในเรื่องของตัวราคา ก็ถือว่าตั้งออกมาได้สมเหตุสมผลแล้ว กับตัวฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่อง แต่มันยังมีอะไรอีกล่ะเพื่อนๆยังมีในเรื่องของตัวราคาซอฟต์แวร์ ในเรื่องของตัวราคาซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับอันนี้แหละ ถ้าทาง Synnex ประเทศไทยนะครับสามารถที่จะไปไล่บี้กันได้นะ หรือหาตัว solution นะครับให้กับพี่น้องเกมเมอร์เนี่ยสามารถที่จะซื้อ นะครับ ราคาของตัวซอฟต์แวร์เนี่ย ที่มันดูแล้วเหมาะสมกับตัวค่าครองชีพ ของเกมเมอร์ในประเทศไทยเนี่ย ได้ด้วยนะ โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับ มันจะยิ่งแบบ นี่ไปเลย มันต้องมีทางออกอะนะครับ จะมาบอกว่าโอ้ภาษีต่างๆเนี่ยมันดูยาก ลองสิครับ ลอง กับตัวเหตุการณ์เนี่ย ที่มันเกิดขึ้น นะครับ feedback ต่างๆที่คุณได้รับไปเนี่ย รับรู้ได้เลยว่าแบรนด์ของ Nintendo ในประเทศไทยเนี่ย มีพี่น้องเกมเมอร์ที่จะคอยสนับสนุน มากขนาดไหน ที่ออกมา กับตัวเหตุการณ์ที่คุณอาจจะบอกว่ามันคือสิ่งที่ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น และถ้าตัวข้อมูลเนี่ย ทาง Nintendo บริษัทแม่นะครับเห็นเข้าเนี่ยอาจจะตกใจ เฮ้ย มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ย จะพออกพอใจ อะไรก็ตามนะครับ เพราะอย่าลืมว่า Synnex นั้นเข้ามาในช่วงตัว Nintendo Switch 1 ตอนที่จะบอกว่าเป็นช่วงกลางเจนหรือว่าปลายเจนแล้วก็ว่าได้ นะครับแล้วไอ้ตอนครึ่งแรกล่ะในปี 2017 ล่ะ 17 18 19 20 ล่ะ ในช่วงนั้นตัวเครื่อง Nintendo Switch ที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับก็คงจะเป็นตัวเครื่องหิ้วต่างๆใช่ไหมครับมันอาจจะไม่ได้มีการ ได้ข้อมูล มาชัดเจนมาก เท่าที่ควร มากเท่าที่ควร แต่มาในครั้งนี้มันคือเป็นการนับหนึ่งนะครับนับหนึ่งกับตัว Nintendo Switch 2 ในประเทศไทย แต่สิ่งที่คุณได้น่ะมาก่อนเลย นั่นก็คือตัว feedback หรือความรู้สึก ที่เป็นข้อมูลที่ผมมองว่ามันมี มูลค่าที่แบบ ไม่สามารถที่จะ ประเมินได้เหมือนกันนะ นี่แหละที่ผมเองก็อยากจะฝากแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้นะเขาจะมาดูในตัวคลิปนี้หรือเปล่าเจ้าหน้าที่หรือว่าทีมงานนะครับ แต่ถ้ามาได้ดูนะครับ อย่ามองว่ามันคือ เป็นสิ่งที่ ผิดพลาดร้ายแรง นะครับอย่าลืมว่าทุกคนพร้อมที่จะให้อภัย นะครับและให้โอกาส นั่นแหละถ้าทำได้อีกรอบ แบบนี้เลย นะครับกับการที่จะควบคุมในเรื่องของตัวราคาซอฟต์แวร์ ให้มันเหมาะสม กับตัวค่าครองชีพของคนในประเทศไทย ก็ลองหา solution ดูก็ได้ นะครับอาจจะราคาเท่าเดิมแต่อาจจะมีแต้มสะสมมี point อะไรก็ว่าไป เพราะคุณเองก็รู้แล้วนะครับว่าตัวแบรนด์ Nintendo นะ คนไทยเราเนี่ย รัก มากขนาดไหน และนี่แหละครับก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุย นะครับกับความรู้สึกของผมหลังจากที่ทาง Synnex ประเทศไทย ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น กับสิ่งที่พวกเขา ได้ทำลงไปในเมื่อวันก่อนนะครับ แต่เพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงบ้าง กับในตัวเหตุการณ์กับการแถลงการขอโทษแล้วก็ในเรื่องของตัวการประกาศข้อมูลต่างๆของทาง Synnex ในครั้งนี้ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับกับตัวคลิปนี้ สำหรับในเช้าวันใหม่วันนี้ผมเองอาจจะดูมึนๆเบลอๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะท่านเริ่มนอนดึกแล้วเนี่ย ตัวศักยภาพนะครับการพูดการจาเนี่ยสมองเนี่ยมันจะเริ่มช้า นะครับผมจะรู้ตัวเองนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละจะพูดตะกุกตะกักบ้างลิ้นจะพันๆบ้างบางครั้ง นะครับจะไม่เหมือนกับตอนเช้าๆนะครับ โอเคสำหรับค่ำคืนไม่ใช่ค่ำคืนเช้านี้แล้วนะครับ วันที่12มิถุนายน ก็ขอลาเพื่อนๆกันไปประมาณนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราเองคงจะได้มีการพูดคุยกันอีก เยอะแยะมากมาย นะครับกับตัว Nintendo Switch 2 กับในประเทศไทย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ